สวัสดีครับ คุณผู้ชมก็เข้าสู่ช่องไทยแรดปริศานั่นเองวันนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีเติม Robux นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีเติม Robux นะครับ ซึ่งผมก็ไม่มี Robux หรอกแต่ผมแค่รู้วิธีเติมใน Robux นั่นเอง ให้เรากดเข้ามาในนี้นะครับ และคุณผู้ชมมันจะมีให้เลือก ว่าคุณผู้ชมนี่จะเติม Robux เท่าไหร่ มันก็อาจจะคุ้มอยู่นะสำหรับ Robux อะบางทีเราอาจจะได้ Robux เยอะมากๆ แต่เราต้องเสียเงินจริงแค่นิดเดียวก็ถือว่าคุ้ม มันก็จะมีให้เลือกนะครับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมอยากเติม Robux เมื่อไหร่ อยากเติม Robux เท่าไหร่ก็เลือกเลย อันนี้ก็จะเยอะสุดก็อยู่ที่ 450 Robux คุณผู้ชมก็จะเสีย 4.99 เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู 40 บาทเท่าไหร่ 40 Robux เนี่ย ก็เท่ากับ 49 บาทของ
ยาคูมาต้องรีบไปเอานะย่าเขาบ่นเกะกะตู้เย็น
มาต่อ ให้กดเข้าไปตรงนี้ดู คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะมีให้เลือกก็ถ้าเกิดเอา 40 Robux ก็จะเสียแค่ 49 บาท เสียประมาณ 49 ของเงินอังกฤษ ให้เราเข้าไปในนี้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเลือกก็กดตรงนี้ ก็จะเป็น 49 บาท จะเกิดกดประมาณนี้ก็จะเป็น 499 บาท แต่ถ้าเกิด 400 Robux ก็ ราคาเท่ากันนี่แหละ 499 อันนี้ก็สำหรับใครที่ว่าคุ้มก็คุ้มเนาะ ใครก็ว่าไม่คุ้มก็ไม่คุ้มเนาะสำหรับก็ขอตัวลาไปก่อน นี่แหละคือวิธีเติม Robux สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า